เพิ่นนี่ว่าสิปลาคือ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 11 มกราคม 2565 ครับ วันนี้เป็นเมนูพิเศษครับ
เมนูพิเศษอะไร
ดูครับท่านผู้ชมครับ ปลาช่อน ปลาช่อนลุยสวนครับ
แป๊ะซะ
แป๊ะซะครับ เป็นแป๊ะซะครับ นี่ครับ
เห็นมะนาวที่หอย
ใครอยากก็มาเด้อ
ใครอยากก็มาเด้อ ใครอยากครับ
ผักก็ปลูกเอง
กำลังอร่อยครับ
ผักก็ปลอดสาร
ปลาก็หาเอง
ปลาก็หาเองอยู่ในสร้าง
ทำไมไม่ใส่อันนั้นล่ะ รู้จักทำไมคือไม่ใส่ โอ้ย
เรียกไป
ก็ห่างแล้ว
มันห่างแล้วเหรอ
ล้างมือยังลูก
นุ่มเจ้าก็กินหัวใหญ่ค่ะแต่นุ่ม
มักตัวใหญ่เนาะบ่กินปลาตัวน้อย
นั่งลง พี่คิวนั่งลงตรงนั้นแหละ
ไปทำไมกูกินแน่วะจิ
มือแกะลูก มือแกะ
หาหลาย
โอ้ย ใส่ของ บอกว่ากินใส่ปลาเรื่องเรื่องของได้กิน
ไหน
3 บาทอยู่ก็กิน จะไป
3 บาทเนี่ยเฮาสิมาคัดอยู่นี่
เออ สอบมันสิได้จักเท่าใดบัดนี้สอบ
พี่คิว ตักน้ำจิ้มให้แม่
เสียเวลา
มองกินหลาย มองกินหลาย
อีก พอ
เอา กินของหวานนะฮะเล็กน้อย
นี่แหละมันก็ปลูกไว้ในนั่น นี่แหละปลูกไว้
ไม่ต่างจากเดิม
ปลูกใส่กระบอกติ
ว้าย
แปลงที่ดินนี่หรอ
มันคือให้มันเป็นพันธุ์มันจริง
ๆ ใส่ก็ได้บ่
ๆ บ่ มันคืออะไรกัน ถ้าเขา
สีแหล่ไหม
กินโอก กินโอก
สีมันนี่เลย สีแหล่สีขาว
บ่ ผมนึกว่ามันเกิดนำท่อนะ เห็นยายน้อยปลูกมันอยู่นำท่อนั่น
ปลูกใส่นั่นก็ได้
เออ นั่นน่ะ
ปลูกใส่ดินบ่มีอันนั้นเนาะ
บ่แม่นอันนี้โดนเห็นมันเดียใจว่ามันมาบ้าน
บ่มีท่อ
กินหยัง
บ่ท่วมเนาะ
อยู่จังซั่นมันก็มึงโปรแกรมกินมึงคือจัง
สิไปกินแป๊ะซะได้